แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ อาการภูมิแพ้เนี่ยไม่ ยาภูมิแพ้ ยกตัวอย่างสองตัวใช่ไหมยาภูมิแพ้ก็จะมีตัวนี้ค่ะชงฮวย ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของภูมิแพ้ได้เหมือนกัน มันจะช่วยทะลวงหลอดลมได้ อย่างตัวนี้ค่ะเรียกว่าชางยูจี้ก็สามารถช่วยอาการน้ำมูกภูมิแพ้อากาศได้แต่ยังไงก็แนะนำเข้ามาตรวจก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อดูว่าสภาพร่างกายข้างในเป็นยังไงเนาะจะได้จัดตำรับให้ถูก แต่ถ้าเป็นอาการผื่นคันเนี่ยแนะนำเข้ามาตรวจจะดีกว่าค่ะ ไม่แนะนำให้กินยาเองหรือว่าซื้อเป็นยาสำเร็จรูปกิน แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ อาการภูมิแพ้เนี่ยไม่ควรกินน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งค่ะ เพราะมันจะทำให้ยิ่งเป็นภูมิแพ้มากขึ้น ร้านอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเฮ่งเจียค่ะ ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพง ถ้าเดินทางมาด้วยรถไฟใต้ดินก็ลง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงได้ค่ะ ออกประตูหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินตรงมาสัก สองสามร้อยเมตรก็ถึงค่ะ ร้านเราคลินิกของเราเปิดมาประมาณร้อยกว่าปีแล้วค่ะ เปิดตั้งแต่รุ่นอาเหล่ากงค่ะ เจนที่หนึ่งจนตอนนี้หุยก็เจนสี่แล้วค่ะ มาดูแลช่วยอากงต่อ